สวัสดีค่ะมาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาทำกระทงหลงทางค่ะ
วันนี้แม่จิ๊บกับน้องจ๊ะจ๋าเราจะมาทำกระทงหลงทาง <laughs> ใกล้วันลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะจ๊ะจ๋าจะไปลอยกระทงไหม ไปลอยกระทงที่ไหนดีนะ
หนองบัว
บัว
เขาไปลอยที่หนองบัว
วันนี้เราจะทำกระทงจากอะไรคะลูก จากขนมในเซเว่นใช่ไหมก็ไม่รู้นะแม่ก็ซื้อขนมมาไว้นะไม่รู้ว่าจะเอาทำยังไงให้มันเป็นกระทงได้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองทำดูไหม
ขนม ตอนนั้นก็ไม่สำเร็จ
ทำไปรอบนึงแล้วก็ไม่สำเร็จอันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะที่ช่วยกันทำเอาลองดูนะคะนี้เราก็ เป็นจานกระดาษนะคะทำเป็นกระทงให้มันลอยได้เนาะแล้วก็มีขนมปังนะคะ ขนมปังเดี๋ยวคุณแม่จะตัดให้มันอยู่ในแนวขอบ นะคะที่เป็นวงกลม
แล้วก็มีเวเฟอร์
นิดนึง แล้วก็มีขนมอะไรอีกนะจ๊ะจ๋าที่เราจะเอามาทำเวเฟอร์ ขนมเวเฟอร์
แล้วก็ขนมมัชเมลโล่บาร์บี้
แล้วก็มัชเมลโล่บาร์บี้
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรอีกคะ เอาให้เพื่อนๆดูเร็ว ว่าจะใช้อะไรทำมั่งเนี่ย
วาฟเฟิลอันนี้อีกแล้ว แล้วก็
นี่อันนี้ใช่ไหม
ชิล่า
แครกเกอร์โรซี่
ก็เลย
ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นดิวเบอรี่นะตัวนี้จะมี
ดูเบอรี่ดูเบอรี่ดูเบอรี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ ค่ะแล้วก็ขนม อีก 2-3 อย่างอันนี้ลูกเป็ดน้อยเนี่ยเอาไว้แต่งข้างหน้านะคะ ลูกเป็ดน้อย ตอนนี้คุณแม่ตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใช้กาวเป็นแป้งเปียกนะเพราะว่า มัน ตัวนี้กินได้นะคะ เอาล่ะน้องจ๊ะจ๋าต่อไปเรามาช่วยกันทำ ติดกาวนะคะจ๊ะจ๋าทากาวให้แม่เดี๋ยวแม่จะเอาติด นี่
แม่ทากาวได้ไหมอ่ะ
แล้วแม่ทาก็ได้ให้หนูติดดีไหมอ่ะ
เห็นตะเกียบน้ำมันไม่อยากทา
อ้าวนี่ อย่างนี้ ทำให้ดู
อ้าว
อย่างนี้เลยได้ไหมคะเดี๋ยวแม่ทาให้มันอยู่ตรงขอบ เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายนี่คุณแม่จะทาอย่างนี้ จ๊ะจ๋าก็เอาขนมติดไปเลยนะ ค่ะเนี่ยดูสิ หัน ตัวนูนๆไว้ข้างบนอ้าว อ้าวตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าช่วยคุณแม่ เลี้ยงแล้วนะอ่ะเยอะอีกค่ะลูก
อันนี้มีประโยชน์ด้วย
ค่ะ เป็นกระทงขนมปังนะคะ สวยแล้วยังคะ
อือฮึเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
เอานี่ไงคะ
อ่ะยับ
กระทงขนมปังอ่ะแล้วเราจะเอาแต่งตรงไหนแต่งอีกลูกมัชเมลโล่ดีไหม
ไม่
เอามัชเมลโล่ก่อนดีไหมเอามัชเมลโล่ทำเป็นขอบแบบนี้ก่อนจ๊ะแกะเลย
ใช้แรงมาก เนี่ย
ดึงมาเลย
แม่ทำแม่ทำ
แล้วเราจะทำยังไงดีนะ
แม่หนูรู้ทำแบบบีมอ่ะ
อย่างนี้ดีไหมทำแบบนี้ไหม จ๊ะจ๋าบอกว่าให้ติดแบบนี้นะคะดีไหมคะอย่างนี้ดีไหม แล้วก็เดี๋ยวเราเอา
แม่เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
มีอะไรเพิ่ม <laughs> มีตาด้วย
เอามีตาด้วยโอ้ยอย่างนี้เอาสีแดงดีกว่าอันนี้เป็นสีเขียวมันไม่ใช่จ๊ะจ๋าแกะอันนี้ลูกแกะอันนี้เป็นสีแดง
แม่แกะให้หน่อยอ่ะมือหนูมันอ่ะ
อ๋อล่ะอ๋อ
ตึ๊บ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 อ่ะตึ๊บตึ๊บแอนตึ๊บ
นี่เลยค่ะ
ตึ๊บแอนตึ๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ติดกาวก่อนนะ
ตึ๊บแอนตึ๊บ
สนุกจังเลย
อันนี้เป็นพานยิ้มหรือเปล่า
ใช่แล้ว กระทงหน้ายิ้ม ใครอยากจะมาลอยกระทงกับน้องจ๊ะจ๋าบ้าง
นายยิ้มด้วย
อ้าวหน้ายิ้มปากกว้างจริงๆเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะคะ กระทงหน้ายิ้มเป็นตัวยูไงปากมันกว้าง
เฮ้ยตัวยูเหรอ
<laughs> อ่ะติดตา อ่ะมาเอาข้างหลังมาเดี๋ยวแม่ติดกาวให้ นี่อ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าติดเป็นตามันเลยนะ
จากที่
อ่ะ อ้าว
ขอบคุณเอา
<laughs> อ่ะติดมือ
ขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณ หนูขอบคุณมาไป3 ครั้ง
นี่อีกหนึ่งอัน
ชีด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 ี
อ่ะอีกอ่ะให้ติดไหม
ดี ดี ดี
นี่ไงมีตาแล้ว แล้วข้างบนนี่เราจะเอาอะไรแต่งดีอีกล่ะคะลูก
แม่
ฮะ
หนูรู้แล้วแม่หนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
ตรงนี้อ่ะ ฮะ คะ
เอาอันนี้มาทาเป็นตรงนี้ตึกตึกตึกอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวขอมาชิเมโล่นิดนึง จึงหนึ่ง จึงหนึ่ง ก่อนแป๊บหนึ่ง
จมูกเหรอ
ตอนนี้ใช่แล้วทำเป็นจมูกมัน
แม่
ฮะ
อ๋อหนูนึกออกแล้ว
อะไรคะ
เอาอันนี้ทากาวแล้วก็ไปติดตรงเนี้ย หนูนึกออกอ่ะ ให้ฟันเลย
นี่ค่ะ แล้วอีกไหม ต่ออีกไหม
อันนี้
ต่ออีกไหม
นี่นะคะหนูจะต่ออย่างเงี้ย
อ่ะ อันนี้มันพอแล้วอันนี้มันเป็นตาละเราทำเป็นตาถ้าเรามาทำเพิ่มอีกมันก็ จะไม่สวยนี่แม่ทำอย่างนี้ดีกว่าดีไหม เอา ดูสิ โอเคต่ออย่างนี้ละอ้าว สวยแล้วนะเอาลูกเป็ดมาเลยลูกเป็ดลูกเป็ด อ่ะ
อันนี้เป็นดอกไม้
เอาละค่ะ
แม่ดอกไม้น่ายิ้มไหม
ก็นี่ไงก็ดอกไม้ไงลูก
ไม่
ลูกหายังไง
แม่ เป็นดอกไม้น่ายิ้มอย่างเงี้ยจะทำอย่างเงี้ย
ทำยังไงอะลูก ก็ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเหมือนมีตาสามอันนะ
ไม่ เป็นดอกไม้
เอาละค่ะ เอาลูกเป็ด ลูกเป็ดเรียงตรงไหนดีคะเป็ดกับกาบ
กับกาบกับกาบ
เป็ดกับกาบวางตรงไหนตรงนี้
และไม่สวยอย่างไง
เป็ดอยากอยู่บนตา พี่เป็ดอยากอยู่บนตา
พี่เป็ดอยากอยู่บนหู
ดีไหม อย่างนี้ดีไหม
วิวิวิ
อย่างนี้ดีไหมอันนี้ไม่ไหน
พี่เป็ดอยาก
พี่เป็ดเรียงกันได้เลยสามตัวอ่ะ
แม่ดู
นี่ค่ะเดี๋ยวมันไม่มีเพื่อน
เดี๋ยว
เอาไว้จะเอาไว้ไหนอ่ะ
สร้อย สร้อยเลย <laughs> สำเร็จแล้ว
ค่ะ กระทงน้องจ๊ะจ๋า ก็ สำเร็จแล้ววันนี้สำเร็จอาเธอ
เดี๋ยวหนูจะเอาไปลอยกระทงพรุ่งนี้
อันนี้นะเดี๋ยวจะให้จ๊ะจ๋าไปลอยกระทง
แม่
ค่ะ
ครูบอกว่าเอากระทงไปพรุ่งนี้ไหม
เอาไหมเอาอันนี้ไปไหม มองนะมองให้เพื่อนๆดูหน่อยพรุ่งนี้คุณครูบอกว่าจะให้จ๊ะจ๋าเอากระทงไปลอยพอดีเลย ได้เลยใช่ไหม เอาละค่ะวันนี้คุณแม่จิ๊บกับน้องจ๊ะจ๋านะคะก็ มาทำกระทงจากขนมปัง ในเซเว่นนะคะ
คนกินได้
คนกินได้ปลาก็กินได
ปลาก็กินได้
้ อะไร ไม่รู้จะ สวยหรือเปล่านะ
น่าตลกจัง
น่าตลกค่ะน่าตลกนี้ตัวปิดนี่เราเอาแต่งมันไว้เฉยๆนะนี่น่าตลกน่ามาใกล้ๆหน้าน้องจ๊ะจ๋าหน่อย เอาละค่ะวันนี้แม่จิ๊บกับน้องจ๊ะจ๋าก็ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืม
กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แชร์กด Subscribe และก็ติดตามคลิปใหม่ๆของน้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ
ให้น้อง คอนนะจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ รู้ปากไม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมีความสุขกับวันเลยนะ
ว่า เรา วันลอยกระทง
ลอยกระทงลงทา
หนูลำเป็นนะ
ง
หนูลำเป็นนะ
เอาละค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย